Stay on guard การ์ดไม่ตก ยกระดับภูมิคุ้มกัน เคล็ดลับกินกระเทียมยังไงให้ดีต่อสุขภาพ หนึ่ง ควรกินกระเทียมแบบสด หรือแบบผงที่ผ่านความร้อนน้อย จะทำให้ได้คุณค่าสารอาหารดีกว่า เพราะสารสำคัญหลายตัว จะสลายไปหากโดนความร้อน สอง กระเทียมเป็นอาหารไม่ใช่ยา ดังนั้นควรกินให้พอดี ปริมาณที่แนะนำก็คือ กระเทียมสด หนึ่งถึงสอง หัวต่อวัน กระเทียมผง สามร้อย มิลลิกรัม สองถึงสาม ครั้งต่อวัน เป็นปริมาณสำหรับผู้ใหญ่ สาม การดูแลสุขภาพ ควรกินอาหารที่หลากหลาย ทั้งชนิดกลิ่นและสี เพื่อจะได้รับไฟโตนิวเทรียนต์และวิตามินที่ครบถ้วน ร่วมกับการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ดื่มหรือดื่มแอลกอฮอล์เล็กน้อย นอนให้เพียงพอเราไม่เครียด
นึกถึงเมนูกระเทียม นึกถึงเมนูอะไรคะ
ขนมปังกระเทียมครับ
กินแล้วจะกล้าคุยกับใครไหมคะ
กล้าสิครับ
เป็ดพะโล้น้ำจิ้มใส่กระเทียมเยอะๆ
น้ำพริกกะปิสิคะ
ไข่เจียวใส่กระเทียมค่ะ
ผัดผักบุ้งค่ะไฟแดง
กระเทียมดองค่ะ
กินแล้วกล้าคุยกับใครเปล่า
กล้าพูดสิคะ
ตำไทยค่ะ กล้าพูดกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าต้องอยู่ห่างๆหน่อย
จริงเหรอ
น้ำปลาพริกหั่นกระเทียมใส่เยอะๆ
กินแล้วกล้าคุยกับใครไหม
กินเสร็จแล้วไม่กล้าคุยกับใครเลยค่ะ
เมนูอะไรดีคะ
กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย กล้าคุยกับเพื่อนไหมหรอ กล้าคุยสิ
ชอบกินเมนูอะไรคะ
กุ้งทอดกระเทียมค่ะ
แล้วกินเสร็จกล้าคุยกับเพื่อนไหมคะ
ไม่กล้าค่ะ
กระเทียมเป็นพืชสมุนไพรที่นิยมนำมาใช้เสริมสุขภาพ และป้องกันโรคมาตั้งแต่ยุคโบราณ กระเทียมมีสารไฟโตนิวเทรียนต์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียและไวรัส ช่วยลดระยะเวลาและความรุนแรงของการเป็นหวัดให้น้อยลง กระเทียมมีไฟโตนิวเทรียนต์มากกว่า ยี่สิบ ชนิด ช่วยชะลอการอักเสบภายในเซลล์ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเรื้อรัง ลดการเกิดออกซิเดชันที่ทำให้เซลล์เสื่อม จึงช่วยชะลอความแก่ กระเทียมมีเมทิลอาลินไดซัลไฟด์ช่วยต้านการแข็งตัวของเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจ อาลิซินช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด สิ่งเหล่านี้ทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไป สารอนุมูลอิสระที่เกิดจากมลพิษและความเครียด เข้าไปทำลายเซลล์ให้เซลล์เสื่อมลง และจึงดูแก่ก่อนวัย ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เจ็บป่วยง่าย ป่วยและอาจเป็นหนักกว่าปกติ ไหนจะมีโรคภัยไข้เจ็บชนิดใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกปีอีกด้วย หรือกินแต่ของหวานๆมันๆ โดยเฉพาะชาบู หมูกระทะ ชานมไข่มุก ทำให้ไขมันในเลือดสูง เสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด จากไลฟ์สไตล์แบบนี้ของคนยุคปัจจุบัน เราจึงต้อง Stay on guard การ์ดไม่ตกยกระดับภูมิคุ้มกัน ด้วยกระเทียมกับประโยชน์ดีๆ ที่ให้เราได้ทุกวัน